คอร์สนี้นะครับสำหรับ น้องท่านใดนะครับสำหรับน้องที่จะเข้าสถาปัตยกรรมหลักนะครับภูมิสถาปัตยกรรมนะครับสถาปัตยกรรมไทยนะครับและออกแบบผังเมืองนะครับ เหมือนกันนะครับนะสี่อันนี้เหมือนกันไม่ต้องตกใจครับว่าคลิกเข้ามาผิดอันหรือเปล่านะครับ ทั้ง 4 อันนี้ใช้พอร์ตแบบเดียวกันสอบแบบเดียวกันซะทุกอย่างนะครับซึ่งจะมีหัวข้อดังต่อไปนี้ ในคอร์สเกี่ยวกับตัวนี้นะครับนะของสถาปัตย์เนี่ยนะครับนะ ทั้ง 4 สาขาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีหลักๆอะไรบ้างคือมันมีย่อยๆอีกเยอะนะแต่ว่าเราตีเป็นหลักๆเดี๋ยวอธิบายกันจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะเอาเท่านี้ก่อนนะครับนะจะมี perspective ครับการเขียนภาพบรรยากาศการวาดเส้นสถาปัตยกรรมครับการลงสีครับการลงสีงานสถาปัตยกรรมครับ sketch design สำหรับงานสถาปัตยกรรมนะครับอาจจะรวมถึง landscape ด้วยนะครับเกี่ยวกับสถาปัตย์ไทยด้วยนะครับนะและอีกอันหนึ่งที่สำคัญครับอันนี้ใช้ทฤษฎีสถาปัตย์ทุกสาขาด้วยในที่นี้คือ t pat4 นะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายกัน ทีละอันเลยนะครับ มาดูกันครับการเขียนภาพบรรยากาศนะครับ perspective นะครับขอรวบเลยได้ไหมครับขอรวบกับ delineation ด้วยนะครับนะไอ้สองตัวนี้นะครับการเขียนภาพ perspective and delineation นะแล้วก็ตัว delineation นะครับ ภาพที่เห็นจะเป็นอย่างนี้ครับการวาดรูปทุกอย่างมันต้องมีมิติเข้ามายุ่งอยู่แล้วนะครับ นะมันก็เลยพี่ก็ขอรวบเป็นเรื่องเดียวกันก็อย่างที่เห็นในภาพครับนะอันนี้เป็นรูป drawing แล้วก็ลงน้ำหนักลงแสงลงเงานะครับ การลงสีครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าเข้าใจแค่ตารางนะครับแต่เราต้องเข้าใจการนำไปใช้ซะด้วย Deline Color นะครับการลงสีงานสถาปัตยกรรมครับรวมหมดครับสถาปัตยกรรมทุกอย่างครับ ภายในภายนอกนะครับรวมกันหมดเลยนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นในภาพครับการเลือกใช้สีเทคนิคการใช้สีต่างๆนะครับ ว่าใช้ยังไงอะไรยังไงเพื่อให้ได้เป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับ Sketch Design นะครับ for Architecture นะครับ Interior ด้วยนะครับนะทั้งสองอย่างเลยนะครับนะเป็นแบบเดียวกันนะครับคล้ายกันนะครับเปลี่ยนกันแค่ตัวงานที่นำเสนอเท่านั้นเองนะครับ Sketch Design นะครับนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรสนิยมนะครับการเลือกใช้สีต่างๆการนำเสนอออกมาในแผ่นเพจนะครับ ทฤษฎีสถาปัตย์ทุกสาขานะครับในปัจจุบันใช้คำว่า t pat4 นะครับเปลี่ยนมาเรื่อยฮะพูดกันตรงๆนะครับตอนนี้ใช้คำว่า t pat4 จะแยกสอบต่างหากนะครับ สอบกันทุกคนด้วยนะครับต้องสอบกันทุกคนของเด็กสถาปัตย์นะครับหรือเกี่ยวกับภายในสอบหมดเลยนะครับถ้าใช้ t pat4 นะครับ นะทุกสาขาเรียกได้ว่าใช้หมดเลยนะครับในรอบ การสอบที่ต้องไปแข่งกันนะครับเราก็มีสอนในนี้ด้วยนะครับ นะฮะเป็นทฤษฎีต่างๆครับมีประมาณสัก10บทได้นะครับข้อสอบเป็นร้อยเป็นพันข้อเหมือนกันนะครับ ติวเตอร์ผู้สอนนะครับนำทีมโดยพี่ตึกนะครับอนวัฒน์กล้วยไม้นายุทธยานะครับสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาสถาปัตยกรรมหลักนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับผู้ดูแลหมวดสถาปัตย์ ทุกสาขาวิชาและศิลปกรรมบางสาขาวิชานะครับส่วนพี่อีกท่านหนึ่งนะครับนะนำทีมศิลปกรรมนะครับ ชื่อพี่มานนะครับศิลวุฒิสุ จิระวงศ์นะครับศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิจิตรศิลป์นะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับผู้ดูแลหมวด หลักนะครับศิลปกรรมทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกันครับ
กำลังสงสัยใช่ไหมครับ ว่าพี่เป็นใคร แนะนำตัวกันนิดนึงครับพี่ชื่อตึกครับอนวัฒน์กล้วยไม้นะอยุธยา เป็น Head Tutor นะครับ สถาบัน 2bee School of Art นะครับและ ระบบ 2bee ออนไลน์นะครับนะพี่เป็นคนเขียนหนังสือ เหล่านี้ ทั้งหมดนี้ นะครับและก็นะครับ พี่เป็นคนที่ ไปออกรายการเหล่านี้ นะครับทั้งหมดนี่เหมือนกัน แหมเยอะดีจริง
คณะศิลปะในประเทศไทยนะครับเรามาเข้าใจเริ่มต้นกันก่อนนะครับคณะศิลปะในประเทศไทยเราแบ่งเป็น2หมวดใหญ่ๆนะครับคือ1นะครับหมวดสถาปัตยกรรมนะครับ2หมวดศิลปกรรมนะครับ คราวนี้เรามานั่งดูกันครับว่ามันต่างกันยังไงไอ้หมวดสถาปัตย์นะครับคือศิลปะที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับวุฒิการศึกษานะครับเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตแล้วก็แยกตามสาขาต่างๆนะครับส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับคือหมวดศิลปกรรมบัณฑิตนะครับ สองหมวดนี้นะครับต่างกันอย่างไรนะครับนะเอาหมวดสถาปัตย์กันครับหมวดสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับวุฒิการศึกษาคือสถาปัตยกรรมบัณฑิตนะครับแล้วก็แยกเป็นสาขาต่างๆส่วนวุฒิอีกประเภทหนึ่งนะครับคือวุฒิศิลปกรรมนะครับนะหมวดศิลปกรรมนะครับ วุฒิการศึกษาที่ได้คือศิลปกรรมบัณฑิตนะครับแล้วก็แยกเป็นสาขา ต่างๆเช่นเดียวกันครับ โดยส่วนใหญ่จะมีแค่2หมวดนี้นะครับส่วนไอ้รายย่อยต่างๆมาถามกันต่างหากได้นะครับเช่นครุศาสตร์บัณฑิตศิลปกรรมนะครับหรือวิทยาศาสตร์แต่เป็นสถาปัตย์บ้างอะไรบ้าง อันนี้นอกรอบได้นะครับแต่อันนี้เอาคร่าวๆที่เป็นส่วนใหญ่ในประเทศก่อนนะครับ คณะนี้นะครับถือว่าเป็นคณะอยู่ในหมวดสถาปัตยกรรมนะครับ สวัสดีครับเรามาดูกันที่คอร์สเรียนกันครับคอร์สเรียนเราก็มีแบ่งเป็น2ประเภทนะครับคือแบบนับจำนวนครั้งนะครับคือคอร์ส10 ครั้งหรือ15 ครั้งแนะนำคอร์ส15 ครั้งครับน่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ 4,299 บาทนะครับ ให้เวลาเรียน4 เดือนครับตกสัปดาห์ละ1หนนะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งคือน้องต้องการที่แบบว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับเราก็จะให้ระยะเวลาเรียนไปเป็น unlimit ประเภท1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนนะครับคุ้มค่าที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ2 เดือนนะครับประมาณ2 เดือน ราคา 4,399 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ วิธีการนะครับที่คิดได้คุ้มค่าเราต้องเอามาเปรียบเทียบกันครับ เช่นเราเอาคอร์ส 15 ครั้งนะครับนะราคา 4,299 บาทเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคอร์ส Unlimit 2 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าน้องเห็นราคาน้องจะพบว่ามันราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 100 บาท หมายความว่าถ้าน้องนะครับ เรียนได้มากกว่านะครับ 15 ครั้งเป็นสัก 16 ครั้งนะครับ น้องก็จะคุ้มแล้วถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเรามาคิดดูที 2 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 8 สัปดาห์เอง ซึ่งมันตกสัปดาห์ละ 2 หนเอง สรุปนะครับนะฮะ ก็ น้องลองเลือกดูนะครับว่าอันไหนคุ้มค่าสำหรับน้อง เพราะบางคนมีเวลาเยอะๆเขาก็น่าเลือก Unlimit บางคนมีเวลาแค่สัปดาห์ละ1หนเขาควรจะเลือกเป็นจำนวนครั้ง 15 ครั้งเป็นต้นนะครับ นี่คือบรรดาเหล่า น้องๆของเรานะครับ ที่เชื่อใจและมั่นใจในตัวเรา นะครับ เรามาเข้าใจคำว่าเก่งกับคำว่าผ่านกันก่อนนะครับ สมมุตินะครับคะแนนมี 100 นะครับ เราบอกว่าเฮ้ยถ้าผ่านเนี่ยมันคือ 50 เป็นต้นไปถือว่าผ่านนะครับ 70 เป็นต้นไปถือว่าเก่งนี่อิงตามเกรดเลยนะฮะ สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งมาเรียนเพื่อให้ผ่านไปอย่างเดียว 50 50 50 ถ้าเป็นเกรดก็คือเกรด1ถูกไหมฮะแล้วน้องจะจบคอร์สเรียนพิเศษด้วยวิธีนี้แหละครับ คือให้มันผ่านๆไป หรือน้องนะครับ ตอนนี้น้อง 50 อยู่ นะครับ ในบทที่1สมมติเราเรียนกัน 10 บท น้องแก้ในบทที่ 1ไหม เสียเวลาหน่อย แก้ในบทที่ 1 ให้กลายเป็น 70 เพื่อบทที่ 2 น้องจะได้ 70 80 90 เรื่อยๆ แก้สิ่งที่ผ่านให้เก่ง แล้วค่อยเดินด้วยคำว่าเก่ง จนจบคอร์สด้วยคำว่าเก่ง นี่คือเก่งในนิยามความคิดของพี่นะครับ และของเรา เรามาเรียนให้เก่งครับ ไม่ใช่แค่มาเรียนให้ผ่าน เราจึงปรับพื้นฐานให้เก่ง เพื่อให้บทเรียน ที่ยากขึ้นน้องก็ยังคงเก่ง ถ้าน้องมีพื้นฐาน ที่ดีครับ